อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอิมเมจจะพามาเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้า อันนี้น้องอิมเมจ
เพิ่งซื้อมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพิ่งสั่งมาไม่ได้ซื้อค่ะ
เป็น อ๋อสั่งมา
อันนี้มันเปิดสวิตช์ไว้อยู่นะคะ
ของขวัญวันเกิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อา
เดี๋ยวมาเปิดดูเดี๋ยวมาขี่ดูกัน
อันนี้ก็มาวันขี่หัดวันแรกเลยเหรอคะ โอ้ขับเป็นแล้ว
ขับเลย
โอ้ขับเก่งนะวันแรกเนี่ย เพิ่งได้มานะเนี่ย
ให้มา
โอ้โฮ คนอยากขับเนาะก็เลยขับเป็น อื้อฮือ
เขาเพิ่งบอกว่าอยากขับนะ
เหรอคะ
เลยขับได้
โอ้โฮ โอ้
ต้องขับแรงไป
<chuckles> ขับเร็วระวังจะล้มนะเราเพิ่งหัดนะ เพิ่งฝึกนะ อื้อฮือ โอ้โฮยิ้มหวานสิยิ้มหวานสิ <laughs>
ทำไมดูใน ทำไมดูในเลสเตอร์โคตรขี่เร็วเลย
เหรอคะ
ทำไมดูในทำไมหนูมาขี่ทำไมมันไม่เร็วอ่ะ
ช้าก็หนูเพิ่งฝึกวันแรกน่ะมา เร็ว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 
ฝึกเร็วอีกเลย
เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาแล้ว
หนูรู้สึกเดี๋ยวมันจะล้มหนูได้ค่ะอันนี้มาหยุดไว้
พอยัง เหรอคะ โอ้โฮ พอยังคะ
ยังค่ะ
อ้าว
คุณต้องฝึกก่อน ถ้าไม่ฝึกเราแย่แน่
งั้นเดี๋ยวหนูไปขอฝึกมาบ๊ายบายลาคุณผู้ชมก่อนเร็ว มาลาคุณผู้ชมก่อน มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็วมาตรงเนี้ย มาถึงก็เบรก อ่า
หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไปฝึกต่อ
เดี๋ยวหนูขอไปฝึกก่อนนะคะ
อ่า ไปบิดไป
แล้วนะคะไปแล้ว